สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของคนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ พลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไร เริ่มจากคนที่เป็นสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเองนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ หากคุณได้อะไรที่มันไม่ดีต่อใจปล่อยวางไว้นะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดหรือไปเครียดให้ใส่ใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานโดยรวมค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้พลังงานโดยตรงของคุณเลยนะคะ แนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี ที่ทิ้งไว้ตรง description เข้ามานะคะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงของคุณเลย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ช่องของเรานะคะ ลิปสติกซาริก้าค่ะ ลิปสติกที่ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วถึง สอง วาระนะคะ ให้คุณในด้านของเมตตามหานิยมนะคะ แบ่งออกเป็นสาริกาสั่งงาน สาริกาสั่งเงิน และสาริกาสั่งรักนั่นเองนะคะ เนื้อเป็นเนื้อกำมะหยี่นะคะ สามารถ mix and match เอามารวมกันได้ แต่ก่อนจะใช้ต้องมีการร่ายมนต์บทคาถาก่อน ซึ่งมนต์บทคาถามีทิ้งไว้ใน ไลน์ Official ของสาริกา ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนี้เข้าไปดูได้นะคะ รวมไปถึงขั้นตอนในการสั่งซื้อนะคะ เซตหนึ่งมี สาม แท่งค่ะ เซตราคาเซตละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าซื้อแท่งเดี่ยวจะอยู่ที่แท่งละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ เอาละค่ะ มาดูซิว่าพลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ชาววันศุกร์ค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเช่นไรนะคะ Justice ค่ะ Three of Wands ค่ะ King of Cups <coughs> Ace of Wands ค่ะ และ The Empress ค่ะ พลังงานของเพื่อนๆวันศุกร์ในสถานะนี้นะ อาจารย์แพทย์มองว่ามันน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของงานหรือการได้ของชิ้นใหญ่ๆของชิ้นสำคัญเข้ามาไว้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ มีแนวโน้มที่คุณอาจจะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการทำนิติกรรมเอกสารสัญญาในระยะยาวเกิดขึ้นนะคะ ด้านของหน้าที่การงานก็มีความ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นปึกแผ่นมีความมั่นคงนะคะ คุณอาจจะมองหาช่องทางการทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม จากงานประจำที่คุณทำอยู่ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็มองจากตรงนี้นะคะ พลังงานของคุณก็อยู่ในแนวทางที่ดี เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวของความรักนะคะ มันก็จะทำให้คุณอารมณ์ดีไปด้วยนั่นเองค่ะอ่ะ มาดูซิ แล้วพลังงานของ คู่ชาววันศุกร์เป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ Five of Wands King of Swords The Magician Four of Swords และ Nine of Pentacles นะคะ ดูแล้วเหมือนกับ คู่ของชาววันศุกร์ค่อนข้างที่จะ มีในเรื่องของการ มีปัญหากับคนนอกค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงเดือนนี้พลังงานของเขามันออกไปในแนวทางแห่งการแบบ ต่อต้าน ออกไปในแนวทางแห่งการเป็นแบบว่าไม่ค่อยยอมใครมากกว่านะคะ ไม่ค่อยยอมใคร แล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือสิ่งต่างๆที่เขาเจอเจอเจอเนี่ยมันมีในเรื่องของการริเริ่มการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย นะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักแล้วบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าคู่ของคุณไม่ค่อยมีความหวานชื่นสักเท่าไหร่เลย บางครั้งเจอหน้ากันก็พูดจาห้วนๆแบบมะนาวไม่มีน้ำใส่กันอะไรประมาณนี้ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าใจคุณและใจเขามันไปโฟกัสเกี่ยวเรื่องของการงาน การริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ให้ระมัดระวังในเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยของคนรักและคู่ครองของคู่ชาววันศุกร์ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะในเรื่องของอ่าเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บอะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานโชว์ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้อ่ะทีนี้เรามาดูซิว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณ เป็นเช่นไร Hermit ค่ะ Queen of Swords Four of Wands King of Pentacles Seven of Swords ค่ะ ดูเหมือนไม่ค่อยที่จะใส่ใจกันในด้านของคำพูดและการกระทำแต่จริงๆภายในใจเนี่ยก็มันมีความมั่นคงมีความหนักแน่นนะคะเขาอาจจะแสดงออกมาเป็นลักษณะของอ่า การกระทำทางอ้อมให้คุณรู้สึกได้ว่าเขามีความมั่นคงแต่ถ้าเกิดว่าไปถามเขาหรือไป ไปค้นหาความเป็นจริงว่าเออเขาใส่ใจคุณไหมเขาห่วงคุณไหมอะไรประมาณนี้บางทีคุณอาจจะได้รับคำพูดอะไรที่มันไม่ค่อยหวานหูสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แต่ว่าการกระทำของเขาโดยอ้อมเนี่ยมันก็สื่อให้เห็นถึงความมั่นคงหรือการทุ่มเทเพื่อครอบครัวนะคะเพื่อครอบครัวบางครั้งเนี่ยบางทีคุณจับเอาเอ่อคุณไม่จับเอาอารมณ์อย่างนั้นมาคุณจะจับเอาความรู้สึกที่แบบว่าเหมือนคู่รักคนอื่นว่าทำไมไม่เหมือนคู่รักคนอื่นทำไมคู่คุณเป็นคนแบบไม่ค่อย จีจ๋าไม่ค่อยเอาใจใส่ ดูเหมือนดูนิ่งเกินไปไม่ค่อยใส่ใจ บางทีก็จะทำให้ชาววันศุกร์เกิดอาการแบบน้อยอกน้อยใจและอาจจะแบบแอบทำอะไรลับหลังคนรักคู่ครองไปบ้างอะไรประมาณนี้ก็เตือนให้ระมัดระวังค่ะว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกในด้านของความรักได้เก่งนัก แต่เขาเป็นคนที่มีความมั่นคง มั่นคงทางอารมณ์ มั่นคงทางจิตใจ เวลาจะช่วยหรือจะอะไรต่างๆนานาเนี่ย บางทีเขาอาจจะไม่ได้พูด <coughs> ไม่ไม่ป้อนคำหวานให้กับคุณ แต่เขาจะแสดงออกโดยการทำให้คุณเห็นเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ คู่ชาววันศุกร์อยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยอย่าเรียกร้องอะไรที่มันมากเกินไป ถ้าเรียกร้องอะไรที่มันมากเกินไป บางทีคุณอ่ะจะเป็นฝ่ายผิดหวังเสียเอง เพราะว่าเขาอาจจะทำให้คุณได้แค่เท่าที่คุณเห็น อ่ะ มาดูสิว่าไพ่เดอะคีจะให้คำแนะนำอะไรต่อนะคะ ไพ่ใบที่แปดสิบเอ็ดค่ะ สี่สิบเอ็ดค่ะ หกสิบเอ็ดค่ะ ใบที่สาม และสิบหกค่ะ อ่ะ ดูจากหน้าไพ่นะ อืม ก็เหมือนกับว่าก็ยังมีความรักมี ความหวังดีมีไมตรีจิตที่ดี บางครั้งก็อาจจะห่างเหินกันนะคะ เพราะเขาไปใส่ใจกับเรื่องงาน หรือการที่เขาอาจจะเขาเรียกว่าถูกควบคุม control โดยผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะต้องรักษาภาพรักษา image แต่ในความสัมพันธ์นี้นะ มันก็ยังคงที่จะต้องอดทนและก็ต้องฝ่าฟันต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ บางครั้งใครสักคนหนึ่งหยิบยื่นช่องทางและโอกาสมาให้ คุณอย่าเพิ่งคิดว่าเขาช่วยคุณอย่างเต็มที่นะ บางทีเขาอาจจะมีข้อแลกเปลี่ยน อาจจะยังไม่ได้จริงจังที่จะช่วยเหลือคุณและครอบครัวคุณอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าเพิ่งที่จะไปโฟกัสหรือไว้ใจคนอื่นมากที่สุด คู่ของคนวันศุกร์เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าต้องพึ่งตัวเองมากกว่าที่จะไปพึ่งคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกในด้านของ คำพูดหรือการกระทำมากนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของอนาคตการวางเป้าหมายไว้หรือการวางรากฐานให้กับครอบครัวถือว่าเป็นเรื่องที่ มันอยู่ในหัวเขาแล้วก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาควรจะทำยังไงต่อไปเพื่อจะทำให้ครอบครัวไปในทิศทางที่มีความมั่นคงมากกว่านี้นั่นเองนะคะบางครั้งอาจจะคิดเยอะคิดไกลไปหน่อยนะคะเรื่องราวของความรักก็เลยไม่เอามาเป็นประเด็นในช่วงพีเรียดนี้เพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมอย่าไปถามหาความหวานชื่นในเรื่องของความรักไม่มีค่ะมีแต่ความมั่นคงจริงจังและก็จริงใจถ้าเกิดคุณรับได้ก็ถือว่าความรักคุณไม่มีอะไรที่น่าจะเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึก เครียดหรือหรือกังวลไปได้เลยนั่นเองนะคะโอเคจบแล้วสำหรับคนที่มีคู่ค่ะเดี๋ยวไปเจอกับคนคบคนคุยชาววันศุกร์กันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะคนคบคนคุยชาววันศุกร์นะคะในเดือนพฤษภาคมนี้พลังงานของคุณเป็นเช่นไร King of Pentacles ค่ะ Nine of อ่าไม่ใช่ Nine ค่ะ Six of Six of Cups Justice Knight of Cups Queen of Wands นะคะ ไพ่บุคคลเกิดขึ้นทั้งสามใบ เป็นไพ่ บุคคลแทบจะทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้ามองถึงในแง่ของสภาพความเป็นอยู่ หรือสภาวะชีวิตของเพื่อนๆเราในสถานะของคนคบคนคุยเนี่ยนะ ดูเหมือนว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้พบปะคอนแทคกับผู้คนมากหน้าหลายตาก็ว่าได้นะคะ รวมไปถึงการมีความรักอะไรใหม่ๆ มีคนใหม่ๆมาหยิบยื่นความรักหยิบยื่นไมตรีให้ แต่ดูเหมือนใจคุณก็ยังโฟกัสอยู่กับคนเก่า ยังโฟกัสอยู่กับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆนะคะ คุณต้องการความชัดเจนต้องการความมั่นคงกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ด้วย แต่ดูเหมือนว่าคุณก็รอแล้วรออีก ก็ยังไม่เห็นความชัดเจนสักทีหนึ่ง จนกระทั่งมีคนเนี่ยแบบจะหยิบยื่นไมตรีมาให้คุณ คุณก็เลยเริ่มรู้สึกลังเลแล้วว่า เอ๊ะ คุณจะเอายังไงดี จะรับไมตรีใหม่หรือว่าจะสลัดอันเก่าดี คุณก็เลยเกิดความรู้สึกเหมือนกับอยากจะให้ความชัดเจนกับชีวิตของคุณเองว่าคุณควรจะไปในทิศทางใดบ้าง อ่ะ มาดูซิว่าแล้วคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่ เขาเป็นเช่นใดนะขณะนี้นะคะ Queen of Wands ค่ะ Temperance Ten of Swords Five of Swords Two of Swords จะบอกว่าคนที่คุณคบอยู่ที่นะคะ อืม เขายังไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรให้กับตัวเขาเองได้หรือชีวิตของเขาเองได้ ความเจ็บปวดมันยังคงตราตรึงมันยังคงฝังแน่นอยู่นะคะ เขาอาจจะเคยเจอกับสภาวะแห่งความเจ็บปวดมาก่อน แล้วก็เอาตัวเองไปทุ่มเทกับเรื่องของหน้าที่การงาน ทั้งๆที่เขาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่เขากลับรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจว่าจะนำพาความรักครั้งนี้ไปต่อได้จนถึงฝั่งฝันหรือเปล่า บางทีเขาก็รู้สึกเหมือนชัตดาวน์ตัวเองนะคะ แล้วก็ บางทีอาจจะแบบยังตัดใครคนเก่าออกไปจากใจเขาอย่างไม่ได้ มันก็เลยเกิดความรู้สึกลังเล ไม่มั่นใจว่าตัวเขาเองเนี่ยจะสามารถเป็นคนรักหรือเป็น คนที่ดีกว่าเดิมได้หรือไม่ เพราะเหมือนกับว่าใจเขามันยังคง สับสนอยู่กับเรื่องราวเก่าๆความเจ็บปวดเดิมๆที่ยังคงไม่จางหายไปจากหัวใจเขา และการเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นกันอย่างค้างๆคาๆยังไม่ได้ที่จะแบบสานฝันให้เต็มที่หรือมีการพัฒนาไปในแนวทางแห่งความมั่นคงเกิดขึ้น เนื่องจากสภาวะของจิตใจเขาอะมันอาจจะยังไม่พร้อมด้วยหลายสิ่งหลายอย่างมาประกอบกัน มาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณคบเนี่ยมันจะเป็นเช่นใดในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ The Star ค่ะ Ace of Chalices Two of Cups The Fool Three of Pentacles เดี๋ยวมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารกัน คุณอาจจะต้องให้เวลากับคนคนนี้หน่อย ถ้าคุณคิดอยากจะไปต่อกับเขานะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่ มากเลยทีเดียว บางครั้งด้วยสภาวะ ตัวส่วนตัวของใครคนนั้นของของเขาเอง เขายังไม่สามารถที่จะตัดใจจากอะไรบางอย่างได้ แต่เขาก็ กำลังที่จะ ตัดสินใจหรือกำลังที่จะตัดใจ move on จากสิ่งเก่าๆ เพราะว่าไอ้อะไรที่มันเริ่มต้นไว้อะมันยังทีมันยังขาดการสื่อสารยังขาดความเข้าใจกันอย่างชัดเจน และอย่างหนึ่งระยะทางมันก็เป็นตัวปัจจัยเป็นตัวที่เป็น เหมือนกับ ช่องว่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังคืบหน้าไม่ถึงไหน นะคะด้วยความสัมพันธ์ทางไกลหรือรักระยะไกลมันก็มีส่วนเหมือนกันว่ามันอาจจะเกิดความไม่มั่นคงเกิดขึ้นในอนาคตมันทำให้เขาคิดเยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เขาจะตัดใจมันอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแอเรียหรือในพื้นที่เดียวกับเขาซึ่งมัน move on เหมือนกับยัง move on ได้ไม่เต็มที่แล้วคุณซึ่งมันเป็นคนคบคนคุยแล้วมันเป็นความรักที่อาจจะเป็นรักระยะไกลมันก็เลยทำให้ยังไม่สามารถที่จะมาพบปะมาเจอเจอกันได้อย่างเต็มที่เหมือนเริ่มต้นไว้แล้วก็ค้างคากันไว้อย่างนั้นทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์เขาก็จะให้ ให้อะไรมันชัดเจนขึ้นโดยการพูดกันหรือการเจรจากัน รอคอยอีกสักนิดนึงค่ะรอคอยให้เขา คิดได้ตัดใจได้กับบางสิ่งบางอย่างแล้วก็หันกลับมาโฟกัสกับเรื่องราวต่างๆที่เขาได้เริ่มต้นขึ้นนะคะแล้วก็พูดคุยกันสื่อสารกันให้อย่างเต็มที่ถึงความรู้สึกที่คุณอยากได้ ว่าคุณอยากได้ความรักออกไปในรูปแบบไหนคุณให้เวลาขีดเส้นตายกับเขาเลยว่าถ้าเกิดภายในระยะเวลาเท่านี้เท่านี้ยัง move on กับเรื่องเก่าไม่ได้นะ คุณก็จะเปิดโอกาสให้คนอื่นๆเข้ามา เพราะว่า คุณก็ ทำไมจะต้องมารอ โดยที่ไร้จุดหมาย มันจะต้องมีขอบกรอบเวลา ที่ชัดเจนให้กับคุณ เพื่อที่คุณจะได้ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่ะ ไปทำบุญค่ะนะคะ ณ ขณะนี้ระหว่างที่รอเขาก็บอกไปทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ้างนะคะ ที่มาขัดขวางความรักของคุณไม่ให้ไปถึงฝั่งฝันสักทีนะคะ เขาก็ยังคาราคาซังอยู่อย่างนั้น เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นวิบากกรรมที่ผูกติดกันไว้ มันถูก จองจำไว้นะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ คุณอาจจะมีคู่เก่าในอดีตชาติ หรือเขาอาจจะมีคู่เก่าในอดีตชาติที่มันยังล็อกแน่นหนากันอยู่ลักษณะแบบนี้ มันก็เลยมาเป็นตัวถ่วง มาเป็นตัวขัดขวางความรักของคุณให้มันไม่ก้าวหน้านะคะ ลองไปทำบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ไปปล่อยปลาไหลนะคะ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการถวายสังฆทานก็ได้ ไปทำบุญตักบาตรได้หมดเลยนะคะ บริจาคเงินอะไรประมาณนี้ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรในด้านของความรักที่มาขัดขวางความรักของคุณกับคนที่คุณ อ่า คนที่คุณรักน่ะนั่นแหละนะคะ เพื่อให้เขามารับกุศลผลบุญนี้ไป แล้วก็เลิกขัดขวางนะคะ ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีความชัดเจนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อืม ไพ่ออกมาในแนวทางเดียวกันเลยนะเนี่ย เป็นไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ไปอุทิศบุญค่ะ ขอพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาและคุ้มครอง เหมือนจะช่วย แต่ก็ไม่ช่วย เหมือนจะมีโอกาสที่ดีเข้ามา แต่แล้วมันก็ไม่ถึงสักที นะคะ เหมือนกับมีคนคอยจับจ้อง มีคนคอยสังเกตสังกานะคะ หรือคอย จับตามองดูคุณและคนความรักของคุณอย่างไม่ไม่วางตา ไพ่ออกมาในเชิงว่า ไปทำบุญให้กับคนเหล่านั้นซะ นะคะนะแล้วขอพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเพื่อปัดเป่าทำให้ ความรักของคุณเนี่ยมันมีความชัดเจน มันมีความมั่นคงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แล้วทุกอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นในที่สุดนั่นเองนะคะ จบแล้วสำหรับคนคบคนคุยเดี๋ยวไปเจอกับคนโสดกันต่อได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงคนโสดแล้ว คนโสดชาววันศุกร์พลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ Three of Wands ค่ะ Nine of Chalices Five of Pentacles Knight of Chalices และ King of Wands ค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้เขาเรียกว่าอะไรอะได้ได้พบปะนะคะได้เจอเจอกับ สังคมใหม่ๆเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะหรือ คู่ค้าคู่สัญญาหรือ ลูกค้าได้หมดเลยนะคะเพราะว่ามันดูแนวโน้มของพลังงานหน้าไพ่มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้พบเจอกับกลุ่มคนผู้คนมากขึ้นนะคะและภายในกลุ่มคนผู้คนนั้นอ่ะบางครั้งก็อาจจะ มีในแง่ของการหยิบยื่นไมตรีที่ดีมาให้กับคุณแต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณ ยังไม่ได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่เข้ามามันยังไม่ได้ตามมาตรฐานที่คุณต้องการเสียทีเดียว คุณก็ยังคงรู้สึกเหมือนกับโหยหา อ่าโหยหาคนที่ตรงใจโหยหาคนที่ ตรงสเปคคุณอย่างมากซึ่งมันอาจจะยัง คนที่เข้ามาหรือคนที่พยายามที่จะหยิบยื่นไมตรีให้กับคุณเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ตรงสเปคคุณได้อย่างจริงๆจังๆคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันก็อยู่คนเดียวไปก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องซีเรียสเอาใจไปทุ่มเทกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ไปทุ่มเทให้กับความสำเร็จอะไรประมาณนี้ อ่ะมาดูซิ มีใครที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือไม่ Two of Wands ค่ะ The Moon Ace of Ace of Wands Ten of Chalices Ten of Cups และ Five of Wands นะคะ รู้ละคนที่เข้ามาเหมือนหยิบยื่นไมตรีมาให้คุณ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่ตรงใจคุณสักเท่าไหร่ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเหมือนมาแบบมาเร็วมาแรง เต็มสปีดอะไรประมาณนี้อืมนะคะ แล้วพอเวลาโฟกัสเข้ามาให้คุณปุ๊บเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าอืมฉันก็คงจริงไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับคนที่มีครอบครัวแล้ว คือก็รู้สึกดีนะที่มีคนมาชอบ แต่ไม่รู้สึกโอเค ถ้าเกิดคนคนนั้นก็ยังมีพันธะ มันยังเหมือนยังมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ทำไมไม่โสดเสียทีเดียวจะได้ตั้งหน้าตั้งตาคบกันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าถ้าเข้ามาแล้วยังเป็นคนที่ยังมีเจ้าของแล้วอ่ะ คุณก็ไม่โอเค อืม ประมาณนี้นะคะ มาดู แล้ว ความสัมพันธ์แนวโน้มจะเป็นเช่นไร Knight of Pentacles Ten of Cups Nine of Swords Two of Swords และ Ten of Pentacles อ่ะคุณก็ไม่ได้ว่าเชิงปฏิเสธนะ แต่คุณก็จะรักษาระยะห่าง รักษาระยะห่างให้ความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีพูดคุยมีสื่อสารกันบ้าง แล้วคุณก็จะใช้ลูกนิ่งหรือเงียบไป นะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไม่ได้เพราะมันเต็มไปแล้วอะอืมนะคะ เบอร์สิบถ้วยสิบ สิบเหรียญ มันเต็มทุกความสัมพันธ์ไปแล้ว คุณเหมือนกับว่าคุณจัดเขาไว้หรือวางเขาไว้ในที่ที่เหมือนกับว่าเป็นกัลยาณมิตรที่พอมีปัญหาปรึกษาได้คุยได้ แต่ก็อาจจะไม่ได้สานสัมพันธ์ให้มันไปทีละก้าวทีละก้าวเพราะความรู้สึกที่คุณมีมันรู้สึกเหมือนกับว่าคุณชัตดาวน์คุณปิดกั้นสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะก็มีพูดคุยมีสื่อสารกันนะคะ แต่เป็นการสื่อสารที่ไปในเชิงของการงานหรืออะไรที่มันต้องมีธุระเกี่ยวข้องกันเท่านั้นเอง แต่ในด้านของความรู้สึกในด้านของความรักเนี่ยคุณก็อาจจะ เหมือนกับตัดโอกาสด้านนั้นไปนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่า คุณต้องการความชัดเจน คุณต้องการความ แน่วแน่และมั่นคงในเรื่องราวของความรัก เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าไหนๆจะมีความรักทั้งที มีให้มันดีไปเลย แล้วถ้าเกิดว่ามันมีแล้วมันยังดีไม่ได้ ก็อยู่คนเดียวโสดๆสวยๆไปก่อน ก็ถือว่า ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เนี่ยคือความคิดของคุณเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะมาดูซิแนวโน้มของ คำแนะนำจากไพ่ The Key มีอะไรบ้าง เนี่ย จวนเจียนจะขาดอยู่แล้ว จวนเจียนจะขาดอยู่แล้ว <laughs> ไพ่ใบนี้มาอีกแล้วนะคะคนที่หยิบยื่นช่องทางและโอกาสมาแต่ก็ยังไม่ได้จริงใจกับคุณอย่างเต็มที่ นะคะการถูกจับผิดหรือการถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลาหรือการที่มีคนออกมาคุยแคะแกะเกาความเป็นคุณ นะคะความรักที่มีในเรื่องของผลประโยชน์ แอบแฝงยังไม่ใช่ความรักที่มาจากหัวใจอันบริสุทธิ์อย่างแท้จริงให้รอจังหวะและโอกาสไปก่อนค่ะนะคะคนที่เข้ามาในพีเรียดนี้มันก็จะเข้ามาเพราะว่าหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะคุณอาจจะรอมาจนกระทั่งเหมือนกับว่า สายป่านมันจะเริ่มขาดแล้วนะคุณจะไม่ไหวแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่า เขาคนนี้ที่เข้ามาแล้ว มันยังเป็นคนที่ยังไม่ได้ใสสะอาดซึ่งจริงๆคุณก็พร้อมที่จะตัดนะ เหมือนกับเขาหยิบยื่นช่องทางและโอกาสมาให้ แต่มันยังเป็นโอกาสและเป็นช่องทางที่มันยังมีเงื่อนไขเข้ามา และซึ่งมันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้คุณเสียเปรียบ คุณอาจจะต้องรอเวลาไปอีกสักระยะหนึ่ง มันอาจจะยังไม่ใช่โอกาสที่ดีสำหรับคุณคนโสด ในการที่จะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับตัวเองนะคะ เพราะคุณคิดว่าความรักอย่างเดียว ที่ มันเป็นอะไรที่คุณต้องการมากกว่าในเรื่องของ ความต้องการด้านเงินทองหรือความสุขสบายอย่างอื่น เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องการคนที่เขามีเวลาให้คุณแล้วก็เห็นความสำคัญกับคุณ คนเดียวมากกว่าที่จะ แบ่งเวลามาให้เป็นคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดอาจจะยังต้องโสดต่อไป ถึงแม้ว่าจะมีใครคนใหม่เข้ามา แต่มาตรฐานมันยังไม่ถึงเป้าตามที่คุณคาดหวังไว้ คุณก็อาจจะ ยอมอยู่แบบโสดๆสวยๆไปก่อนสักระยะหนึ่ง จนกว่าคุณจะเจอโอกาสและจังหวะที่ดี หรือเจอใครที่ตรงใจคุณผ่านเข้ามาจริงอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะนะคะ จบแล้วสำหรับคนโสดค่ะนะคะ หากชอบการอ่านไพ่สไตล์ของจันแพทนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้คุณเป็นประจำนะคะสำหรับวันนี้จันแพทต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย